สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อุ๋ยก็มีภาพละครในอดีตมาฝากทุกคนนะคะ เป็นละครพระอภัยมณีนะคะ ละครพื้นบ้านจักรจักรวงศ์วงศ์นะคะของไทยนะคะ แพร่ภาพทางช่อง 7 นะคะ ตั้งแต่เมื่อปีพ.ศ. 2529 นะคะนำแสดงโดยนะคะพี่อ๋อยนะคะ ศุภชัย เทียนอนันต์นะคะ และแม่แอ๊วอัมพานี่คือเป็นนางยักษ์ตอนแปลงกายนะคะ ตอนแปลงร่างเป็นคนสวยนะคะ พี่อ๋อยนี่คือเป็นผู้ชายรูปงามนะคะ และฝากผลงานไว้มากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสังข์ทองนะคะ เรื่องพิกุลทองนะคะ เรื่องขวานฟ้าหน้าดำนะคะ และอีกมากมายหลายเรื่องเลยนะคะ ปัจจุบันเนี้ยพี่อ๋อยศุภชัยนะคะ ก็ยังเรียกได้ว่าดูดี ยังดูดีอยู่เลยนะคะ ทีนี้เรามาดูพระอภัยมณีเวอร์ชั่นของประเทศกัมพูชาบ้างค่ะทุกคน นี่แหละค่ะนะคะ พระอภัยมณีนะคะ เวอร์ชั่นเขมรนะคะ ทุกคน ทำทีหลังเรา ก๊อปปี้เรานะคะ ของไทยนี่คือสร้างมาก่อนนะเกือบ 40 ปีนะคะ เขมรทำทีหลังเรานะ ดูเอาเองละกันนะคะ ก๊อปปี้เราแต่ยังทำได้ไม่ดีเท่าเรานะคะ ดูหน้าตาพระเอกของเรื่องค่ะทุกคน นี่หรือที่คิดว่าตัวเองเป็น original พอถามว่าใครประพันธ์ก็ยังตอบไม่ได้เลย เหม็นเอ้ยเหม็น